ผมได้ทำคลิปนี้ก็เนื่องจากมีเหตุการณ์จากคนรู้จักเกิดขึ้นกับแมวที่รักของเขา และผมคิดว่าทุกท่านที่รักสัตว์เลี้ยง น่าจะเคยประสบกันมา ความเป็นห่วงจนทำให้รู้สึกทุกข์ เราจะวางใจอย่างไรที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบา
มีเช้าวันไหนไหมครับ ที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า ความเงียบในบ้านมันดังผิดปกติ คุณเรียกชื่อเขา สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เป็นเหมือนเงาตามตัว เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของหัวใจ แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับที่คุ้นเคยวิ่งมาหา ใจของคุณเริ่มหล่นวูบ คุณเริ่มเดินตามหาทั่วทุกมุมของบ้าน ใต้เตียง หลังตู้ ในที่ที่เขาชอบไปซ่อนตัว แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ เหมือนเมฆฝนดำทะมึน และแล้วสายตาของคุณก็ไปสะดุดกับสิ่งที่ไม่เคยอยากจะเห็น รอยเลือดหยดเล็กๆที่พื้น มันอาจจะไม่ใช่เลือดของเขา มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ในวินาทีนั้น สมองของคุณไม่รับฟังเหตุผลอีกต่อไป โลกทั้งใบของคุณเหมือนจะพังทลายลงมาตรงหน้า ความคิดนับพันเรื่องวิ่งเข้ามาในหัวเป็นพายุ เขาไปไหน เขาถูกหมากัดหรือเปล่า เขาเจ็บปวดทรมานอยู่ตรงไหน ภาพที่เลวร้ายที่สุดผุดขึ้นมาฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างควบคุมไม่ได้ คุณรู้สึกถึงหัวใจที่บีบแน่น หน้าอกที่อึดอัดเหมือนมีหินก้อนใหญ่มาทับ มือไม้เริ่มเย็นเฉียบ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของร่างกายและความคิดของตัวเองอีกต่อไป แต่กำลังถูกความทุกข์และความกังวลเข้ายึดครองอย่างสมบูรณ์ ณ วินาทีที่เจ็บปวดเช่นนี้ เราจะหาทางออกจากพายุอารมณ์นี้ได้อย่างไรครับ เราจะทำอย่างไรให้ใจที่กำลังแตกสลาย กลับมาตั้งมั่นได้อีกครั้ง ก่อนอื่น เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับว่า ความทุกข์ที่แสนสาหัสนี้ ไม่ได้เกิดจากรอยเลือดที่พื้น แต่เกิดจากการทำงานของจิตใจของเราเอง รอยเลือดนั้นมันเป็นเพียงข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นมา แต่จิตของเราซึ่งเป็นนักสร้างเรื่องที่เก่งกาจที่สุด ได้หยิบเอาข้อเท็จจริงชิ้นนี้ไปสร้างเป็นภาพยนตร์โศกนาฏกรรมเรื่องยาวในทันที มันสร้างภาพ สร้างเสียง สร้างความรู้สึก จนเราหลงเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้น และเชื่อว่ามันคือความจริงทั้งหมด ในทางธรรม เราไม่ได้มีหน้าที่ไปห้ามผู้กำกับคนนี้ไม่ให้สร้างเรื่อง เพราะนั่นเป็นธรรมชาติของเขา แต่เรามีหน้าที่ที่จะฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นเพียงผู้ชมที่รู้ทัน ไม่ใช่นักแสดงที่หลงเข้าไปเล่นตามบทบาทที่จิตสร้างขึ้น การรู้ทันนี้เองคือกุญแจดอกแรกที่จะไขเราออกจากห้องขังแห่งความทุกข์ คือการที่เราจะเริ่มมองเห็นว่า อ๋อ นี่คือความคิดที่กำลังปรุงแต่ง อ๋อ นี่คือความกลัวที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นมัน แทนที่จะเป็นมัน อำนาจที่มันเคยมีเหนือเราก็จะเริ่มลดน้อยลงไปในทันที การเป็นผู้ชมที่รู้ทันนั้น เราสามารถฝึกฝนได้ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า สติปัฏฐาน 4 หรือฐานที่ตั้งแห่งสติ 4 ประการ ซึ่งก็คือการเฝ้าดู 4 สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันขณะนั่นเอง ดูกาย กายานุปัสสนา ในขณะที่ใจกำลังทุกข์ ลองย้ายความสนใจกลับมาที่ร่างกายสักครู่ คุณจะเห็นเลยว่ากายมันไม่ได้อยู่นิ่ง มันแสดงอาการออกมา หัวใจกำลังเต้นแรง หน้าอกกำลังบีบรัด ท้องไส้ปั่นป่วน มือสั่น ไหล่เกร็ง เราไม่ได้มีหน้าที่ไปสั่งให้มันหยุดเต้นหรือหายเกร็ง แค่รู้ว่ามันเป็นแบบนั้น แค่รับรู้ตามความเป็นจริง ร่างกายคือฐานทัพที่มั่นคงที่สุด ที่เราจะกลับมาตั้งหลักได้เสมอ ดูเวทนา เวทนานุปัสสนา เมื่อกลับมาที่กายแล้ว ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันคือความรู้สึกทุกข์ที่เสียดแทงกลางอก เป็นความรู้สึกบีบคั้น เป็นความทรมาน เราไม่ได้มีหน้าที่ไปผลักไสมัน แค่รู้ว่าความรู้สึกทุกข์นี้กำลังปรากฏอยู่ มันเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา แค่เฝ้าดูมันไปเฉยๆ ดูจิต จิตตานุปัสสนา ตอนนี้ลองสังเกตสภาพของจิตใจดูครับ จิตในตอนนี้มีคุณภาพเป็นอย่างไร มันฟุ้งซ่าน มันหดหู่ มันเต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนให้มันสงบ แค่รู้สภาพของมันตามจริง อ๋อ ตอนนี้จิตกำลังฟุ้ง อ๋อ ตอนนี้จิตกำลังเศร้า เมื่อเราเห็นสภาพของมันบ่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจว่า จิตเองก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็ฟุ้ง เดี๋ยวก็หดหู่ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดูธรรม ธรรมานุปัสสนา สุดท้ายคือการดูความคิดปรุงแต่งหรือภาพยนตร์ที่จิตกำลังฉายอยู่ เราจะเห็นความคิดมันไหลเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเขาเจ็บอยู่ตอนนี้จะเป็นอย่างไร ทำไมเราไม่ดูแลเขาให้ดีกว่านี้ หน้าที่ของเราไม่ใช่เข้าไปอยู่ในเรื่องนั้น แค่รู้ว่ากำลังคิด เหมือนเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำแล้วเห็นขอนไม้ลอยผ่านไป ขอนไม้คือความคิด เราแค่เห็นมัน แล้วก็ปล่อยให้มันลอยผ่านไป ไม่ต้องกระโดดลงไปเกาะมัน เมื่อพายุอารมณ์เกิดขึ้นตรงหน้า เราจะนำหลักการเหล่านี้มาใช้ได้อย่างไรบ้าง ขั้นแรก อย่าต่อสู้ อย่าผลักไส สิ่งที่ยากที่สุดแต่สำคัญที่สุด คือยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น อย่าบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก อย่ากังวล เพราะมันยิ่งทำให้เราต่อต้านและทุกข์มากขึ้นครับ แค่ยอมรับว่าตอนนี้ฉันกำลังทุกข์มาก และนั่นเป็นเรื่องธรรมดา จากนั้นกลับมาที่ฐานทัพ คือร่างกาย ทิ้งทุกอย่างแล้วกลับมารู้สึกที่ร่างกาย รู้สึกถึงลมหายใจที่กำลังเข้าและออก แม้มันจะสั้นและตื้นก็ตาม หรือรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่กำลังเหยียบอยู่บนพื้น ให้ความรู้สึกทางกายเป็นสมอที่ดึงคุณกลับมาจากโลกของความคิด เฝ้าดูอย่างคนนอก เมื่อพอมีหลักให้ยึดแล้ว ก็เริ่มทำหน้าที่เป็นผู้ชม เฝ้าดูความคิดที่ผุดขึ้นมา อ๋อ คิดเรื่องนี้อีกแล้ว เฝ้าดูความกลัวที่บีบหัวใจ อ๋อ ความกลัวเป็นแบบนี้นี่เอง เฝ้าดูร่างกายที่สั่นเทา อ๋อ กายกำลังแสดงอาการแบบนี้ ดูมันไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องตัดสิน แค่ดูเฉยๆ ทำซ้ำๆอย่างอดทน จิตจะดึงเรากลับไปอยู่ในพายุความคิดอีกนับครั้งไม่ถ้วน ไม่เป็นไรเลยครับ นั่นเป็นเรื่องปกติ หน้าที่ของเรามีหนึ่งเดียวคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวว่าหลงเข้าไปในความคิดอีกแล้ว ก็แค่ค่อยๆ พาตัวเองกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ร่างกาย ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่รู้ตัวและดึงกลับไม่ได้ สติของเราจะแข็งแรงขึ้นทันที การฝึกแบบนี้ไม่ได้เป็นการรับประกันว่าสิ่งที่เรารักจะไม่เป็นอะไรเลยครับ เรายังคงต้องออกตามหา ยังคงต้องทำในสิ่งที่ควรทำต่อไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเราครับ เราจะสามารถทำในสิ่งที่ต้องทำด้วยใจที่ทุกข์น้อยลง ด้วยใจที่มีสติมากขึ้น เราจะเปลี่ยนจากคนที่ถูกพายุอารมณ์พัดจนทำอะไรไม่ถูก มาเป็นคนที่สามารถยืนอยู่กลางพายุได้อย่างมั่นคง และมองเห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น ปัญญาที่เกิดจากการเฝ้าดูนี้จะสอนเราในที่สุดว่า ความรักกับความยึดติดนั้นไม่เหมือนกัน เรารักได้ ดูแลได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องแบกความทุกข์ไว้ตลอดเวลา เราจะเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีปัญญา คือรักด้วยความเข้าใจในกฎของธรรมชาติว่าทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง และเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร การที่คุณได้หันกลับมาเรียนรู้ที่จะอยู่กับใจของตัวเองในยามที่ทุกข์ที่สุด คือบทเรียนที่ล้ำค่า คือการฝึกฝนที่ประเสริฐ ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกบททดสอบของชีวิต ด้วยหัวใจที่สงบและเป็นอิสระมากขึ้น ขอจงมีสติอยู่กับกาย มีสติอยู่กับใจ แล้วคุณจะพบทางออกจากความทุกข์ได้ด้วยตัวของคุณเอง สาธุ สาธุ สาธุ